ไอเดียการตกแต่งบ้านทาวน์โฮมที่ได้ทั้งครัวทำอาหารและเคาน์เตอร์อเนกประสงค์ภายในตัวบ้าน ติดตั้งแล้วจะเป็นยังไงจะน่าใช้แค่ไหนไปดูกันเลยครับ วันนี้บริษัท AYARA นะครับได้มาติดตั้งครัวและเคาน์เตอร์อเนกประสงค์ที่โครงการสิริเพลสนะครับซึ่งโครงการนี้เนี่ยเป็นบ้านทาวน์โฮมนะครับโจทย์ของลูกค้าก็คือการติดตั้งครัวไว้ในตัวบ้าน และมีเคาน์เตอร์อเนกประสงค์ไว้ในตัวบ้านด้วยครับทางเราเห็นว่าเป็นไอเดียการตกแต่งที่ดีมากๆและน่าสนใจมาก ก็เลยอยากจะขอนำมาแชร์ต่อให้เพื่อนๆได้เก็บไว้ครับนี่ก็จะเป็นภาพพื้นที่หน้างานก่อนติดตั้งครับ เราจะปล่อยภาพการทำงานของช่างให้เพื่อนๆได้รับชมกันสักเล็กน้อย จะเห็นว่าช่างของเราเนี่ยทำงานแบบมืออาชีพมาก ทั้งรวดเร็วและปลอดภัย ไม่ให้เกิดความเสียหายกับชิ้นงานและบ้านลูกค้าเลยครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปดูตอนที่ติดตั้งเสร็จกันครับพอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยดูน่าใช้มากๆครับสำหรับชุดนี้นะครับจะเป็นสไตล์ two-tone ที่ตัดกันระหว่างสีดำเงาแล้วก็สีไม้นะครับ โดยตู้ด้านบนเนี่ยจะมีส่วนที่เป็นหน้าบานกระจกชาดำเพื่อเพิ่มลูกเล่นให้งานนี้ดูมีมิติมากขึ้นครับ ส่วน top เป็นสีขาวคริสตัลไว้ วัสดุโครงสร้างที่ใช้เช่นเดิมครับซีเมนต์บอร์ดกันน้ำกันปลวกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ใช้กันไปเลยยาวๆ ไม่ผุไม่บวมไม่พังแน่นอนเป็นยังไงกันบ้างครับ เพื่อนๆชอบการตกแต่งบ้านสไตล์แบบนี้หรือไม่ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หรือถ้าสนใจอยากจะทำเฟอร์นิเจอร์แบบนี้ สามารถติดต่อเข้ามาปรึกษาได้ครับ เรามีทีมงานพร้อมและยินดีที่จะให้คำแนะนำครับผม